เดี๋ยวเราไปดูการทำข้าวปุกของพี่น้องลาหู่เหลืองกันค่ะ ไป ที่ตำเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช้ข้าวอะไรในการตำคะพี่
เป็นข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำที่เขาปลูกที่ไร่อะค่ะ มันไม่ได้ปลูกในนา ปลูกที่ไร่
ปลูกที่ไร่ อ๋อ
ใช่ค่ะ
และอันนี้โรยงาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกินได้เลยหรือว่าเราต้องไปทอด
กินได้เลยค่ะ อันนี้ตำใหม่ๆ ค่ะ
ตำใหม่ๆ นะคะ อันนี้จะตำในช่วงเทศกาลหรือว่ายังไงคะ
ช่วงเทศกาลกินวอขึ้นปีใหม่อะค่ะ
ปีใหม่เนาะถ้าสวัสดีลาหู่เหลืองพูดว่าไงพี่
ใช่ ก็คล้ายๆ กับขอบคุณกับสวัสดีมันจะคำเดียวกันนะคะ ออบูอือจ้า
ออบูอือจ้า
ค่ะ
โอ้ ต่างกับลาหู่ดำ ลาหู่แดงก็อบูดยา ต่างกันนิดเดียวเนาะพี่เนาะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ลาหู่เหลืองเพิ่งเคยเห็นนะคะ ที่อำเภอพร้าว อันนี้คือบ้านกิ่วพัฒนา
ใช่ค่ะ
ตำบลป่าไหน่เนาะ
ค่ะ
อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข้าวปุกน่ากินมาก